ภาคเกษตรกรรม ถือเป็นฐานสำคัญของเศรษฐกิจและการดำรงชีวิตของประชาชนในจังหวัดสตูล อย่างไรก็ตามในหลายพื้นที่ เกษตรกรยังคงประสบปัญหาความเดือดร้อน ต่อการประกอบอาชีพ รายได้และคุณภาพชีวิต จากการรับเรื่องร้องเรียนของเกษตรกร ผ่านศูนย์ประสานงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือเกษตรกร สภาเกษตรกรจังหวัดสตูล พบว่าสามารถจำแนกปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร ออกเป็นสี่ด้านหลัก ดังนี้ ด้านแรก คือปัญหาที่ดินทำกินและเอกสารสิทธิ์ เกษตรกรจำนวนหนึ่ง ใช้ประโยชน์ในที่ดินทำกินเดิมมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน มีการประกอบอาชีพทางการเกษตรจริง แต่เอกสารสิทธิ์ที่ถือครอง ยังไม่สามารถรองรับการใช้ประโยชน์ดังกล่าวได้อย่างถูกต้อง ด้านที่สอง คือปัญหาเส้นทางคมนาคมเข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรม หลายพื้นที่ไม่มีถนนสาธารณะเข้าถึง ต้องใช้เส้นทางผ่านที่ดินเอกชน เส้นทางมีสภาพแคบและชำรุด โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ทำให้การสัญจรและการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร เป็นไปด้วยความยากลำบาก ด้านที่สาม คือปัญหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร พบว่าสะเก็บน้ำคลองส่งน้ำ และแหล่งน้ำธรรมชาติบางแห่ง เกิดการตื้นเขิน รวมถึงฝายกั้นน้ำอยู่ในสภาพชำรุด ส่งผลให้เกษตรกรขาดแหล่งน้ำที่เพียงพอ โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรโดยตรง ด้านที่สี่ คือปัญหาร่องน้ำและตลิ่งคลอง ร่องน้ำเกิดการตื้นเขิน และตลิ่งคลองพังจากการกัดเซาะของน้ำ ส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตร รวมถึงความปลอดภัยของเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว จากมติที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล ครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มอบหมายให้ศูนย์ประสานงานคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือเกษตรกร ดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และติดตามการแก้ไขปัญหาตามอำนาจหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ประสานงาน ได้รับเรื่องร้องเรียนจากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสตูล จำนวนทั้งสิ้น สิบห้า เรื่อง และได้ดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว จำนวน หก เรื่อง เพื่อผลักดันข้อเสนอการแก้ไขปัญหา ให้บรรจุไว้ในแผนงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สภาเกษตรกรจังหวัดสตูล จะยังคงทำหน้าที่รับฟังปัญหา ประสานการแก้ไข และติดตามความคืบหน้า เพื่อคุ้มครองสิทธิของเกษตรกร และสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสตูล อย่างเป็นระบบและยั่งยืนต่อไป